สวัสดีครับภูนะครับจากช่อง POOH MONSTER นะครับกลับมาแล้วนะครับกับเรื่องที่หลายๆ คนขอกันมากที่สุดนะครับกับเรื่อง The Owl House นะครับบอกเลยว่าเรื่องนี้ตอนแรกๆภูไม่ได้ดูครบทุกตอนนะครับแต่แบบมีเพื่อนๆขอกันมาเยอะมากๆแบบเยอะมากๆทุกคนก็เลยแบบเอ้ยไปนั่งดูนะครับปรากฏว่าสุดท้ายนะครับชอบแล้วก็ติดเรื่องนี้มากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ได้รวบรวม 55 เรื่องจริงแล้วก็ Easter egg มาให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับยังไงก็ไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 เรามาแนะนำผู้กำกับของ The Owl House กันก่อนนะครับ นั่นก็คือคุณดาน่าเทเรสนะครับ animator ชาวอเมริกันที่นอกจากเรื่อง The Owl House นะครับ เธอก็ยังทำหน้าที่คิด storyboard ของเรื่อง Gravity Falls นะครับ แล้วก็เป็นผู้กำกับเรื่อง DuckTales ฉบับ reboot ในปี 2017 ข้อที่ 2 อีดานะครับเป็นตัวละครตัวแรกที่ได้รับการออกแบบ โดยคุณเทเรสนะครับบอกว่าอีดาได้แรงบันดาลใจมาจากผู้หญิงที่เลี้ยงดูเธอนะครับก็คือคุณป้าคุณยายและก็แม่ของเธอ ส่วนตัวละครที่ 2 ที่ได้รับการออกแบบนะครับก็คือคิงและลูธนะครับเด็กสาววัย 14 ปีก็เป็นตัวละครหลักตัวที่ 3 นะครับที่ได้รับการออกแบบ ซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจมาจากคุณรูสบาทิสตานะครับที่เขาก็เป็นที่ปรึกษาและก็คิด storyboard ของ The Owl House โดยคุณบาทิสตานะครับก็ยอมให้ใช้ชื่อของเธอ แต่ก็ยังมีข้อแม้อยู่ว่าลูธนะครับจะต้องเป็นคนอเมริกันเชื้อสายโดมินิกันเช่นเดียวกับเธอ โดยคุณเทเรสนะครับก็ตอบตกลง ซึ่งโดมินิกันนะครับก็จะเป็นประเทศในทวีปของอเมริกาเหนือ แล้วก็เป็นกลุ่มลาตินอเมริกันนะครับที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 5 นั่นเลยทำให้ลูธนะครับมีผิวสีแทน ข้อที่ 3 แนวคิดของ The Owl House นะครับจะมาจากที่คุณเทเรสรู้สึกว่างานที่เธอทำก่อนหน้านั้นไม่สร้างสรรค์ และเธออยากจะสร้างสิ่งที่เป็นของเธอเอง ดังนั้นเธอจึงเริ่มค้นหาแรงบันดาลใจเก่าๆ ที่เธอเคยวาดไว้ช่วงมหาลัยหรือว่ามัธยม เธอเลยได้ค้นพบงานของฮิโรมินัสบอสเรเมดิโอสบาโรและจอห์นบราวเออร์ที่เธอชื่นชอบ ซึ่งเธอก็ชอบศิลปะในช่วงยุคกลางมากๆเลยนะครับ เธอจึงได้คิดว่ามันคงจะดีถ้ามีการ์ตูนแบบนี้ แล้วก็เริ่มลงมือทำในทันที โดยผลงาน Monster Brain ของจอห์นบราวเออร์นะครับ ก็จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับจอมราชันมากๆเลยนะครับ ข้อที่ 4 ลูธนะครับเป็นตัวละครไบเซ็กชวลตัวแรกของดิสนีย์และก็ยังเป็นตัวละครหลักอีกด้วย ส่วนอามิตี้นะครับเธอก็จะเป็นเลสเบี้ยน ข้อที่ 5 อีดานะครับเคยแต่งงานกับสแตนจากเรื่อง Gravity Falls โดยข้อมูลนี้นะครับก็จะมาจากหนังสือ Gravity Falls Journal 3 ที่เขียนว่า Grunkle Stan เคยแต่งงานมาแล้ว เห็นได้ชัดว่าเขาแต่งงานกับสาวเสิร์ฟที่ชื่อว่ามารีนโรเซนสไตน์ที่ลอสแองเจลิสเป็นเวลา 48 ชั่วโมง แต่กลับกลายเป็นว่าเธอพยายามจะขโมยรถของเขา เธอเป็นนักต้มตุ๋นจริงๆ แต่บางทีเธออาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาก็ได้ และมันก็ไปตรงกับเวลาที่อีดาไปโลกมนุษย์นะครับ เธอก็จะใช้ชื่อปลอมว่ามาริลิน จนในปี 2018 นะครับ ก็ได้มีหนังสือ Gravity Falls Lost Legend นะครับออกมา และเนื้อหาในนั้นนะครับ ก็มีภาพเงาประกาศจับที่มีลักษณะเหมือนอีดาอยู่นะครับ นั่นแสดงว่าอีดาก็เคยมาในโลกของ Gravity Falls และเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ว่าเรื่องการแต่งงานกับสแตนนะครับจะเป็นเรื่องจริง ข้อที่ 6 ชื่อเต็มของอีดานะครับก็คืออีดาลินครอทอนซึ่งก็จะออกเสียงคล้ายๆกับเอเวอรินเครทอนนะครับตัวร้ายจาก Meta Runner Animation Series ของประเทศออสเตรเลีย ข้อที่ 7 ในการแข่งขันแกรดบีนะครับที่เหมือนกับกีฬาควิดดิชจากแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งก็ใช้วิธีการเล่นเดียวกันนะครับก็คือการโยนลูกบอลให้เข้าห่วงของฝั่งตรงข้าม และอีกหนึ่งสิ่งที่เหมือนกันก็คือใน The Owl House นะครับจะมีลูก Rusty Smith นะครับที่เมื่อฝ่ายใดจับได้ฝ่ายนั้นจะชนะไปในทันที ที่เหมือนกับลูก Golden Snitch ของแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับที่มีคะแนนถึง 150 แต้ม และเมื่อจับได้นะครับจะถือว่าสิ้นสุดเกม ข้อที่ 8 และอีกหนึ่งสิ่งที่ The Owl House เหมือนกับ แฮร์รี่พอตเตอร์ นะครับก็คือนักเรียนแต่ละคนนะครับจะมีบ้านหรือว่าชุมนุมการเรียนเป็นของตัวเอง โดยแต่ละคนนะครับก็จะมีสีประจำตัวที่เป็นสีของชุมนุม ข้อที่ 9 เกมโปเกมอนเรดนะครับถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อ The Owl House เพราะว่าเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายจากพ่อที่ให้คุณเทเรสนะครับก่อนที่จะเสียชีวิต ดังนั้นนะครับเธอจึงเชื่อมโยงซีรีส์เข้ากับความทรงจำที่ดีของครอบครัว นั่นเลยทำให้เราได้เห็นสนอเล็กนะครับจากโปเกมอนโผล่มาในตอนแรกของซีซั่นหนึ่งข้อที่ 10 คิงนะครับมีความคล้ายกับคาราคาระจากโปเกมอน ข้อที่ 11 เสื้อฮู้ดของลูสนะครับจะมีหูแมว และเธอก็อยากเป็นแม่มด ซึ่งเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมครับว่าแม่มดกับแมวนะครับมันเป็นของคู่กันเลย ข้อที่ 12 เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าเวลาคิงพูดนะครับเขาจะไม่ขยับปาก แต่เราจะเห็นปากของคิงนะครับก็ต่อเมื่อเขาหาว กิน จาม หรือว่าตอนที่เขาปล่อยพลัง ข้อที่ 13 คิงนะครับเคยไปโผล่ใน Amphibia ตอน Bessie and Michelangelo ในตอนที่แอนนะครับกำลังเลือกชุดที่เป็นไม้เท้าหัวกะโหลกของคิง ข้อที่ 14 และคิงนะครับก็เคยไปโผล่ใน Big City Green เช่นเดียวกันนะครับในตอน Present Tense ซึ่งก็มี Easter egg หลายอันเลยนะครับ ทั้ง Spike จาก Amphibia Star Butterfly จาก Star vs The Forces of Evil Perry เจ้าตุ่นปากเป็ดจาก Phineas and Ferb
บิลไซเฟอร์จาก Gravity Falls
และ Rufus จาก Kim Possible ข้อที่ 15 เมืองที่ลุสอาศัยอยู่นะครับจะชื่อว่า Gracefield ในคอนเนคติคัตอเมริกา ซึ่ง Gracefield นะครับก็จะเป็นชื่อที่สมมุติขึ้นมานะครับ แต่รัฐคอนเนคติคัตก็จะมีอยู่จริง ซึ่งก็จะเป็นรัฐทางตะวันออกในสหรัฐอเมริกานะครับ อยู่ในเขตนิวอิงแลนด์ ซึ่งก็จะเป็นบ้านเกิดของคุณดาน่าเทเรส โดยที่รัฐคอนเนคติคัตในอดีตนะครับก็เคยมีแม่มดอาศัยอยู่ด้วยนะครับ แต่ในคอนเนคติคัตการใช้เวทมนต์หรือว่าไสยศาสตร์นะครับนั้นถือเป็นอาชญากรรมที่มีโทษถึงประหารชีวิต เลยทำให้ในช่วงปี 1647 ถึง 1697 นะครับมีหลายคนถูกตั้งข้อหาว่าใช้เวทมนต์และถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอนะครับจำนวน 11 คน โดย 9 คนนะครับเป็นผู้หญิงและ 2 คนนะครับจะเป็นผู้ชายที่ถูกประหารชีวิตพร้อมกับภรรยาของเขาและก็ยังมีอีกกลุ่มคนที่ยังไม่โดนประหารชีวิตด้วยนะครับ โดยพวกเขาก็หนีออกจากหมู่บ้านหรือบางคนนะครับก็โดนเนรเทศ ซึ่งการกระทำเหล่านี้นะครับจะเรียกว่า Connecticut Witch Trial หรือการทดลองแม่มดนะครับ ซึ่งนักประวัติศาสตร์ก็ไม่สามารถตอบได้นะครับว่าเพราะอะไรจึงทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ แต่หลายคนก็เชื่อว่าสาเหตุจะมาจากความกลัวนะครับที่เหมือนถ้าหากมีการเกิดโรคหรือว่าภัยพิบัตินะครับ พวกเขาก็จะมองหาใครสักคนหรือพวกซาตานนะครับในการโทษความยากลำบากของพวกเขา ซึ่งเรื่อง Connecticut Witch Trial นะครับก็เลยไปอ้างอิงถึงในซีซั่น 2 EP 8 นะครับที่วีโดนจับเพราะว่าไปติดกับดักของเจ้าหน้าที่ในสมาคมประวัติศาสตร์เกรทฟิลด์เพราะว่าเขานะครับก็เป็นคนที่ตามล่าปีศาจหรือว่าแม่มด ข้อที่ 16 สัญลักษณ์ของเมืองเกรทฟิลด์ที่รูทอาศัยอยู่นะครับจะมีลักษณะเหมือนกับสัญลักษณ์ของโกลเด้นการ์ด ข้อที่ 17 ในห้องของเจ้าหน้าที่ในสมาคมประวัติศาสตร์เกรทฟิลด์นะครับมีค้อนที่มีลักษณะเหมือนกับค้อนโยเนียของทอข้อที่ 18 คุณเทเรสนะครับได้บอกใน Reddit ว่าฮูตี้นะครับมีฝาแฝดปีศาจที่ชื่อว่าบูตี้ ข้อที่ 19 มีแฟนๆถามคุณเทเรสใน Reddit ว่าฮูตี้นะครับมีความยาวเท่าไหร่ ซึ่งเธอก็ตอบว่าไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด มีแต่ฮูตี้ นั่นแสดงว่าฮูตี้นะครับมีความยาวที่ไม่สิ้นสุด ข้อที่ 20 ชื่อบัญชีเพนสตาแกรมนะครับที่เป็นแอปโซเชียลใน Boring Eye ที่ไม่บอกก็รู้นะครับว่าอ้างอิงมาจาก Instagram โดย Account ของ Amity นะครับจะชื่อว่า witchick 128โดยเลข 128 นะครับจะมาจากวันเกิดของคุณเทเรสที่เกิดในวันที่ 8 ธันวาคม ข้อที่ 21 พ่อของวิลโลนะครับเป็น LGBTQ ข้อที่ 22 ในตอน Understanding Willow ในบางประเทศนะครับมีการเบลอภาพพ่อของวิลโล ข้อที่ 23 ในภาพวาดพัฒนาตัวละครของวิลโลนะครับตอนแรกหูจะเป็นวงกลม และก็มีต้นไม้ตามเสื้อผ้าของเธอ ข้อที่ 24 วิลโลนะครับเปิดตัวในตอนที่ 3 ของซีซั่น1 ในวันที่ 24 มกราคม ซึ่งก็เป็น 1 วันก่อนที่ทาที่แกรเบียลผู้พากย์เสียงวิลโลนะครับจะอายุครบ 24 ปี ในวันที่ 25 มกราคม ข้อที่ 25 ลิลิธนะครับแก่กว่าอีด้า 2 ปี ก็ขอคั่นเวลากันสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ภูก็ได้สร้างเพจที่ชื่อว่า The Disney Monster นะครับ ที่เป็นเพจที่อัปเดตเกี่ยวกับดิสนีย์นะครับ ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ ทั้งทาง Instagram Facebook หรือว่า Twitter นะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ข้อที่ 26 หลังจากที่ลิลิธโดนคำสาปนะครับ จะเห็นว่าใบหน้าของเธอจะมีรอยย่นบริเวณรอบดวงตานะครับในซีซั่น2ข้อที่ 27 ชื่อของอัลเบิร์ตนะครับจะเหมือนกับชื่อหนังสือสำหรับเด็กในปี 1988 ของคุณนิโคลัสแฮร์ริสนะครับที่เป็นเรื่องราวของนิโคลัสที่อยากเลี้ยงสัตว์ แต่พ่อแม่ของเขานะครับไม่อนุญาต จนวันหนึ่งนะครับเขาก็ได้มาเจอกับนกคู่กำพร้า ข้อที่ 28 ตัวร้ายอย่างกิกิโมรานะครับชื่อเธอในตำนานสลาฟนะครับจะหมายถึงวิญญาณผู้หญิงประจำบ้าน ซึ่งก็สามารถเป็นได้ทั้งวิญญาณร้ายหรือดี โดยเธอนะครับก็จะอาศัยอยู่หลังเตาหรือว่าห้องใต้ดินนะครับและก็มักจะทำเสียงคล้ายหนูนะครับเพื่อขออาหาร โดยก็มีความเชื่อว่ากิกิโมรานะครับจะเข้ามาในห้องได้ทางรูกุญแจ และนั่งบนอกของคนนะครับเพื่อบีบคอ ซึ่งก็มีวิธีไล่ด้วยการหันหน้าไปทางหน้าต่างนะครับจากนั้นก็พลิกหมอนแล้วก็ทำเครื่องหมายกางเขน ข้อที่ 29 เรนนะครับเป็นตัวละครตัวแรกที่เป็น non-binary หรือคนที่ไม่ต้องการระบุเพศสภาพของตัวเองนะครับว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ข้อที่ 30 ในเวอร์ชั่นของสเปนนะครับเรนถูกใช้สรรพนามว่า masculine ที่หมายถึงความเป็นชาย ซึ่งมันก็จะต่างจากคำว่า male ที่หมายถึงเพศชายตามพันธุกรรมนะครับ แต่ masculine มันเชิงแบบลักษณะแมนๆ ความแข็งแรง ความเข้มแข็งนะครับ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้อาวีโรกนะครับผู้พากย์เสียงเรนแล้วก็แฟนๆ ไม่พอใจอย่างมากนะครับเพราะจากข้อเมื่อกี้ที่ภูบอกว่าเรนนะครับเขาเป็น non-binary ไม่ระบุเพศสภาพ ข้อที่ 31 ผู้ที่มาพากย์เสียงคิงและก็ฮูตี้นะครับก็คือคุณอเล็กเฮิร์สนะครับที่เขาก็ยังเป็นคนสร้างการ์ตูน Gravity Falls อีกด้วย ข้อที่ 32 นอกจากคุณเทเรสนะครับจะเป็นผู้กำกับแล้วเธอก็ยังพากย์เสียงด้วยนะครับ นั่นก็คือบทคิงตอนเด็กหรือว่าตอนคิงส่งเสียงกรีดร้องในซีซั่น1 EP 10 แล้วก็เสียงของ Tiny Nose ข้อที่ 33 Tiny Nose นะครับได้ถูกออกแบบล้อเลียนมาจากคุณดาน่าเทเรสนะครับซึ่งพอเอามาเปรียบเทียบกันก็มีความคล้ายกันมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะตรงจมูก ข้อที่ 34 คนที่มาให้เสียงอามิตี้นะครับก็คือคุณเมวิสเมนนะครับที่เธอก็ยังเป็นเจ้าของเสียงของทิงเกอร์เบลอีกด้วย ข้อที่ 35 ในตอน Hooty Moving Castle นะครับชื่อก็จะเหมือนกับแอนิเมชันเรื่อง Howl's Moving Castle ของสตูดิโอจิบลิ ข้อที่ 36 ในตอน Wishes Before Wizard นะครับ แก้วของอีดาจะเขียนว่า 30 and 30 นะครับ ซึ่ง 30 อาจจะเป็นอายุของอีดานะครับ ส่วน flirty จะแปลว่าจีบหรือว่าเจ้าชู้นะครับ ซึ่งรวมๆแล้วก็น่าจะอารมณ์ประมาณว่าแบบอายุ 30 ไม่มีแฟนจีบได้อะไรประมาณนี้นะครับ ข้อที่ 37 รูปของบิลไฟเซอร์นะครับจาก Gravity Falls ในตอน The Intruder ข้อที่ 38 หมวกในตอนแรกนะครับจะมีลักษณะคล้ายกับของดิปเปอร์จาก Gravity Falls ข้อที่ 39 หมวกชูซี่นะครับที่เป็นการล้อเลียนหมวกคัดสรรจากแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งหมวกชูซี่นะครับก็เคยถูกใช้ที่เฮกไซเพื่อเลือกชุมนุมให้กับนักเรียน แต่หลังจากที่มันพยายามจะกินหัวนักเรียนนะครับอาจารย์ใหญ่บัมก็เลยปลดมันออกนะครับแล้วก็ขังไว้ ข้อที่ 40 บีสัตว์ประหลาดที่ปลอมเป็นรูทนะครับหรือชื่อจริงของเธอก็คือหมายเลข 5 ซึ่งเธอนะครับก็เป็นบาซิลิสที่เป็นสัตว์ในตำนานของยุโรปนะครับที่ได้รับฉายาว่าราชาแห่งงู และก็เชื่อกันว่ามันนะครับมีลมหายใจที่เป็นพิษ ใครที่ต้องตาของมันนะครับจะกลายเป็นหินหรือว่าเสียชีวิต โดยในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับก็มีบาซิลิสเช่นเดียวกันนะครับที่โผล่มาในภาค 2 ของแฮร์รี่พอตเตอร์กับห้องแห่งความลับ ข้อที่ 41 ในห้องของฮันเตอร์นะครับจะมีตุ๊กตาสปิกจากเอมฟิเบียแล้วก็เรมี่นะครับจาก Big City Green ซึ่งคนที่พากย์เสียงฮันเตอร์นะครับก็คือคุณซีโนโรบินสันนะครับที่เป็นผู้พากย์เสียงเรมี่จาก Big City Green ส่วนในเรื่องเอมฟิเบียเขาก็พากย์เสียงตอนเด็กของราชาอันเดรส ข้อที่ 42 ในตอน Enchanting Gormflaith นะครับที่มีคนปลอมจดหมายเขียนให้แม่ของลูสที่มีชื่อถูกขีดฆ่านะครับเพราะว่าเขียนผิดจากตัว Z นะครับเป็นตัว S ซึ่งก็อาจจะอ้างอิงมาจากที่มีสื่อต่างๆนะครับได้เขียนชื่อลูสผิดนะครับก่อนที่การ์ตูนจะออกฉาย แต่จริงๆนะครับก็มีข้อมูลว่าคำที่เขียนผิดนะครับจะเป็น LUCE ข้อที่ 43 สัญลักษณ์ Infinity งูกินหางนะครับที่ยอดของโรงเรียนเฮกไซโดยสัญลักษณ์นี้นะครับจะเรียกว่าออโรโบรอสนะครับที่ปกติจะเป็นวงกลม โดยออโรโบรอสนะครับจะมาจาก2คำในภาษากรีกโบราณนะครับก็คือคำว่า
Ουρά.
ที่แปลว่าหางนะครับแล้วก็
Βόρος.
ที่แปลว่ากิน โดยสัญลักษณ์ออโรโบรอสนะครับมักถูกตีความว่าเป็นวัฏจักรแห่งชีวิตนะครับอย่างความตายหรือว่าการเกิดใหม่ ข้อที่ 44 ภาพยีราฟที่โผล่มาในตอนที่คิงสอนวิชาปีศาจเบื้องต้นให้ลูดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วยีราฟก็เป็นหนึ่งในสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบอลลิงไอแต่จากในตอนแรกนะครับที่อีดาบอกว่ากริฟฟินแวมไพร์และก็ยีราฟนะครับถูกขับไล่ออกจากบอลลิงไอให้ไปที่โลกนะครับเพราะว่าเป็นพวกเพี้ยน ข้อที่ 45 ในงานกรอมนะครับที่มีอาวุธต่างๆ มากมายเลยนะครับ อย่างเช่น ดาบเครมอร์นะครับหรือว่า Scottish Claymore ที่ใช้ในสกอตแลนด์นะครับตั้งแต่ศตวรรษที่ 15-17 โดยคำว่าเครมอร์นะครับจะมาจากภาษาเกรีกสกอตที่แปลว่าดาบอันยิ่งใหญ่นะครับโดยลักษณะการใช้งานก็จะต้องจับด้วย 2 มือ เพราะว่าเป็นดาบที่มีขนาดใหญ่และก็ยาวถึงประมาณ 47-55 นิ้ว เลยทำให้ถือ 2 มือนะครับจะถนัดมากกว่าต่อมาก็คือดาบริคาร์ดเรเพียนะครับอาวุธจากในเกม Dark Souls นะครับแล้วก็ Dark Souls Remastered เคียวไลฮันนะครับอาวุธจากในเกม Dark Souls แล้วก็ Dark Souls Remastered ที่เป็นเคียวที่เกิดจากวิญญาณของพิซิล่านะครับบอสครึ่งมังกรใน Painted World of Ariamis นะครับที่เธอก็ถือเคียวยักษ์แล้วก็มีความสามารถในการล่องหนถัดมานะครับดาบอลาสเตอร์จากเกม Devil May Cry ที่มีลักษณะเป็นรูปหัวมังกรกัดคมดาบนะครับโดยอลาสเตอร์นะครับก็เป็นดาบเล่มแรกที่ดันเต้นะครับได้รับในเกมเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Spirit of Lightning โดยดันเต้นะครับก็ได้เจอดาบอลาสเตอร์ที่ฝังอยู่ตรงหน้าอกของรูปปั้นนะครับจากนั้นดาบก็ลอยมาแทงทะลุหน้าอกของเขาที่ดูเหมือนพยายามจะฆ่าเขานะครับแต่เขาก็พยายามดึงตัวเองออกมาจากดาบเลยทำให้เขานะครับเป็นผู้ถูกเลือกจากดาบอลาสเตอร์แล้วก็มอบพลังความเร็วสายฟ้าแล้วก็ความสามารถทางอากาศให้เขาต่อมาเวลโลฮาร์ดนะครับอาวุธในเกม Dark Souls 3 ที่ประกอบด้วยดาบแล้วก็โล่สิงโต และสุดท้ายนะครับดาบบัสเตอร์จากเกม Final Fantasy VII ที่เป็นอาวุธพื้นฐานในเกมนะครับแล้วก็ยังปรากฏในภาพ Title Screen ของเกมอีกด้วย ข้อที่ 46 เพื่อนๆจำกริดที่อาจารย์ใหญ่บัมให้วิลโลเพื่อที่จะผ่าร่างของลูทที่ปลอมตัวเป็นหุ่นเศษสวะได้ไหมครับ ซึ่งกริดอันนี้ลูสก็เก็บมันไว้ด้วยนะครับ จะเห็นได้จากตอนที่ลูสนะครับจะไปช่วยอีดาที่ถูกจอมราชันนะครับจับตัวไป ข้อที่ 47 แมงมุมจากในซีซั่น1 EP 16 ที่มาเกาะหน้าของรูทโดยมันก็คือแมงมุมอูฐนะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่จริง โดยมันก็เป็นแมงมุมที่ไม่มีพิษนะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่ถ้าหากถูกกัดนะครับ ก็จะรู้สึกปวด ซึ่งในอดีตนะครับแมงมุมอูฐก็มีตำนานที่ไม่เป็นความจริงนะครับ อย่างของทางตะวันออกกลาง ที่บอกว่ามันนะครับเป็นแมงมุมนักล่าขนาดใหญ่ที่มีพิษร้ายแรง มีความเร็วพอๆกับมนุษย์ที่วิ่ง และก็หิวโหยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ ข้อที่ 48 ชุมนุมของโรงเรียนเฮกไซนะครับจะมีทั้งหมด 9 ชุมนุม 9 สีนั่นก็คือ ชุมนุมนักกวีนะครับสีแดงเช่นเรน ชุมนุมนักรักษาสัตว์นะครับสีส้ม เช่นเอเบอร์วูฟนะครับหรือว่าเกวนโดรินนะครับแม่ของอีดาชุมนุมปรุงยานะครับสีเหลือง เช่นอีดาและลิลิตตอนเด็กนะครับซึ่งรูทในตอนแรกก็เคยได้ไปลองเรียนชุมนุมปรุงยาด้วยเช่นกัน ชุมนุมพืชนะครับสีเขียวเช่นวิลโล ชุมนุมภาพมายานะครับสีเขียวแก้มน้ำเงิน เช่นกัส ชุมนุมการรักษานะครับสีฟ้า เช่นเฮสตี้คัสเบิร์นะครับที่เป็นหัวหน้าแม่มดของชุมนุมการรักษา ชุมนุมพยากรณ์นะครับสีม่วงเช่นบาครัสนะครับที่เขาก็ยังอยู่ชุมนุมปรุงยาด้วยนะครับซึ่งโอดาเรียไบแม่ของอมิตี้ก็อยู่ชุมนุมนี้เช่นกัน ชุมนุมชั่วร้ายหรือว่าหุ่นเศษสวะนะครับสีม่วงอมแดงเช่นอมิตี้ ชุมนุมช่างก่อสร้างนะครับสีน้ำตาลเช่นเมสันนะครับที่โผล่มาในซีซั่น1 EP 5และอีกหนึ่งชุมนุมที่ไม่ได้รวมอยู่ในศาสตร์การเรียนนะครับก็คือชุมนุมจอมราชันนะครับที่เป็นชุมนุมเฉพาะผู้ที่เป็นแม่มดสูงสุดเท่านั้นนะครับที่จะเข้าร่วมได้ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นกองกำลังให้กับจอมราชัน หรือว่าด้านกฎหมายต่างๆในบอลลิงไอ ข้อที่ 49 ในตอนที่เกวนโดรินนะครับแม่ของอีดาปล่อยเมฆที่พ่นความเย็นออกมานะครับจะคล้ายกับก้อนเมฆที่อยู่บนพื้นของเซนต์ปีเตอร์สแควร์นะครับที่ประเทศอิตาลี โดยเมฆบนพื้นพวกนี้นะครับจะเรียกว่า wind rose ที่จะมีอยู่รอบเสาโอเบลิสนะครับเพื่อแสดงทิศทางลมในทิศต่างๆ ข้อที่ 50 เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าสัตว์ประหลาดตัวสีเขียวในเพลง intro นะครับมันโผล่มาตอนไหน ซึ่งคำตอบก็คือในซีซั่น1 EP 19 นั่นเองนะครับ ระหว่างที่ลูสสู้กับเบลอสที่เป็นตอนสุดท้ายในซีซั่น1 ข้อที่ 51 ในตอนที่ฮันเตอร์นะครับจับพาลิสแมนมา ระหว่างที่เขากำลังขับเรือเหาะนะครับเขาก็ผิวปากเป็นเพลงเปิดใน intro ของ The Owl House
อ๋อหมอนี่อีกแล้ว
ข้อที่ 52 คนที่แต่งเพลงให้กับ The Owl House นะครับก็คือคุณ TJ Hill นะครับที่เขาก็ยังเคยแต่งเพลงให้กับเรื่อง Amphibia อีกด้วย แต่สำหรับในซีซั่น2นะครับก็ได้คุณ Brad Break นะครับมาแต่งเพลงที่เขาก็เคยแต่งเพลงให้กับเรื่อง Gravity Falls ข้อที่ 53 The Owl House นะครับใช้สตู Rough Draft Korea แล้วก็ Sunmin Image Picture นะครับในการทำแอนิเมชันเช่นเดียวกับเรื่อง Amphibia นะครับที่ก็ใช้ 2 สตูดิโอนี้เช่นกัน โดยก็จะเป็นสตูดิโอที่อยู่ในประเทศเกาหลี ข้อที่ 54 คุณดาน่าเทเรสนะครับอยากเป็น animator เพราะว่าตอนเด็กนะครับเธอชอบดูการ์ตูนเรื่อง The Garfield Show ข้อที่ 55 ในการเริ่มผลิต The Owl House นะครับเริ่มมีการผลิตในตอนที่ชื่อว่า Pilot นะครับที่เป็นการทดสอบที่ไม่ได้ออกอากาศ โดยก็จะมีเนื้อเรื่องว่าลูนนะครับถูกกลุ่มอันธพาลในโรงเรียนรังแกแต่อามิตี้นะครับก็เข้ามาช่วยลูทโดยไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นลูสนะครับก็เลยพยายามตีสนิทอามิตี้โดยหลังเลิกเรียนนะครับลูทก็เลยวาดภาพไปให้อามิตี้นะครับแล้วก็บอกว่าตอนวาดภาพนะครับก็โดนกระดาษบาดด้วย ก็เลยเอาเลือดนะครับมาตกแต่งที่หน้าของอามิตี้ส่วนการเจอกันของลูสแล้วก็อีดานะครับก็จะคล้ายกับในซีรีส์แต่ในตอน pilot นะครับอีดาก็พยายามจะจับลูสเอาไว้ ส่วนลิลิธนะครับในตอนแรกเธอก็จะเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนเฮกไซนะครับแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นค้างคาวได้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 55 เรื่องจริงแล้วก็ Easter egg ของ The Owl House นะครับ โดยก็จะเป็นเฉพาะของในซีซั่น1 แล้วก็ซีซั่น2 เท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ The Owl House นะครับก็มีทั้งหมด 3 ซีซั่นนะครับ แต่ใน Disney Plus Hotstar นะครับก็อัปเดตแค่ 2 ซีซั่นเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าแบบมีอัปเดตตอนใหม่ที่เป็นซีซั่น3 ก็น่าจะมาทำคลิปเพิ่มนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนภูก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ยังไงคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ